คลิปนี้นะครับเราจะสอนทุกคนเข้าไปตั้งค่านะครับใส่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ในนามของนิติบุคคล หรือว่าในรูปแบบของบริษัทสำหรับบริษัทไหนก็ตามนะครับ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับ และยังไม่เคยกรอกเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เข้าไปในระบบของ Facebook นะครับให้ดูคลิปนี้และทำตาม เนื่องจากว่า Facebook เนี่ยกำลังจะเริ่มเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ วิธีการคือคลิกดังต่อไปนี้นะครับ เข้ามาตรงคำว่า expand ตรงนี้นะครับ หรือว่าขยาย แล้วก็เลือกคำว่า setting หรือว่าตั้งค่า หลังจากนั้นนะครับก็เลือกคำว่า open payment setting นะครับ หรือว่าเปิดการตั้งค่าเกี่ยวกับการชำระเงิน แล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างครับ ตรงที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะครับ business info หรือเกี่ยวกับธุรกิจ ถ้าคุณยังไม่เคยใส่รายละเอียดชื่อบริษัท ไม่เคยใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ ให้กด edit หรือว่าแก้ไข แล้วก็ใส่รายละเอียดลงไปตามนั้นเลยนะครับ ชื่อบริษัทที่อยู่บริษัท แล้วก็ใส่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีตรงนี้ตรงคำว่า optional ตรงตรงนี้นะครับ คือเขาไม่ได้บังคับก็จริงครับ แต่ว่าตอนนี้เนื่องจาก Facebook เนี่ยทำระบบนี้มาก่อนที่จะมีการเรียกเก็บภาษี แวต นะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยมันจำเป็นที่เราจะต้องเข้าไปกรอกเพื่อให้เอกสารทางบัญชีถูกต้องและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น หลังจากที่กรอกครบถ้วนแล้วก็กดคำว่า save นะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ